สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม 2P double M นะครับ ในเกม FIFA 2022 นะครับ วันนี้เรามา ฝึกยิงฟรีคิกกันนะครับ ก็ เนื่องจากกลัวช่องจะไม่มีคอนเทนต์ลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขออนุญาตอัดมานิดนึงนะครับ ก็มาดูว่าผมจะฝึก ยิงเข้าได้กี่ลูกนะครับผมอ่ะลูกตรงนี้กัน เดี๋ยวยิงตรงนี้แรงไปข้ามคานเอาใหม่ใหม่ เข้าตำแหน่งเข้าตำแหน่งโอเค ตรงนี้ คือผมเพิ่งรู้วิธีการกดเข้าฝึกฟรีคิกกับลูกโทษแล้วคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็เอ้ย เบาเกิน โอ้อย่างนี้น้ำหนัก ไม่เกินมือเอามาอีกรอบอีกรอบ พอผมรู้เนี่ยผมก็ลองกดเข้ามาเลย เพราะว่าเวลาผมเตะฟรีคิกในเกมเนี่ย ไม่เคยเข้าเลยนะครับ ก็จัดไปหน่อยแล้วกัน ปักตรงนี้เบา อันนี้ก็จะเข้าไปเป็นลูกโทษไป อ๋อไม่ใช่ ถ้าสมมุติว่าเราปักตรงนี้แล้วไหลตรงนี้ได้ไหม ได้หรือเปล่าโอ้โหปั่นออกแม่ โอเคชัดเจนนะ เอาระยะตรงนี้ดีกว่า28 หลา ใช่ป่าวะประมาณนั้นแหละนะประมาณ28 หลาประมาณว่าจำไม่ได้ละผมก็ไม่ได้สันทัดด้านนี้เท่าไหร่นะครับ โค้งเกิน เอาใหม่ไม่เป็นไร ตรงนี้ตรงนี้ มาตรงนี้เบี่ยงลง ซื้อเสียบ เสียบมือโกได้ดิ <laughs> เอาใหม่ มาตรงกรอบกระโหลก เล็ง เล็งดีๆแล้ว ปัก เข้าไปดิโอ้ ไม่ ปักไม่ลงวะฮะ มันเป็นยังไง อาจจะผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมถึงเอาราอูล ฮิเมเนสมาฝึกในการยิงนะครับ เพราะอย่างนี้ครับ ทีมผมเนี่ยใช้ตัวศูนย์หน้า2คนนะครับ อยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วคนหนึงเป็นโดมินิก คาเวิร์ตเลวินนะครับ อีกคนหนึงเป็นนี่แหละครับราอูล ฮิเมเนสแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าผม เอาใครมาเป็นคนยิงฟรีคิกเป็นหลักอะ <laughs> ผมก็เลยฝึกราอูก่อนนะครับ แบบว่าจะได้ชินมือ สุดปลายมือครับครัวตอยจังหวะนี้ เซฟแบบสุดปลายมือจริงๆครับ เอาใหม่ใหม่ที่เดิมที่เดิม ใหม่อีกรอบนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่ามุมดีมาก เพราะฉะนั้นเล็งมันกลางตัวเลยแล้วใส่เข้าไปเต็มแม็ก ตรงนี้ เบาครับ รับได้สบาย เพราะฉะนั้นยิง เข้า <laughs> เอาใหม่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 เพิ่ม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 อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเราจะไปลงสนามกันละ นะครับ ตอนแรกว่าจะเอาโดมินิกคาเวิร์ตเลวินมาซ้อมด้วยโอ้โหเบาไป เอาใหม่ใหม่ใหม่ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวพอซ้อมเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราไปลงสนามกันนะครับผม ก็ สุ่มเอาว่าจะเจอทีมไหนนะครับ ตีเข้ามาตรงนี้ปัดแล้วเข้าโก เยี่ยมไปเลยฮะ บทตรงนี้ครัวตอยก็ไม่เหลือครับโอเคเราไปที่แข่งจริงกันเลยดีกว่านะครับผมไป อันนี้ก็คือทีมตรงข้ามนะครับผมแน่นอนครับว่าดูแต่ละตัวฮะ แล้วดูเขาใส่ perk ด้วยไงเราก็ใส่เหมือนกันแต่ตัวของเรามันเป็นแค่แบบการ์ดทองอ่ะการ์ด rare ธรรมดา
Hello and a warm welcome.
ไม่ได้แบบ rare แบบนั้น
This is the scene here at the Orange Velodrome.
อ่ะนะครับโอเคเกมเริ่มแล้วนะครับที่สนาม
I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
เยือนนะครับ เอ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วแก๊ก กี้ลิดอยู่ตำแหน่งพอ ดีแล้วก็ลากดีครับอุ้ย
And we're featuring a FUT Squad Battles game coming right up.
เอ้ย หลุดเลย ทีนี้ หลุดเลยหลุดเลยไปไปไป
It's Punks
โกเมสไปเอ้
versus Arsenal.
ย
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
เย่ สวย คืนก่อน
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
คืนไป ที่ปิกฟอร์ด ปิกฟอร์ดไป ที่ วอลเกอร์วอล เกอร์ม้วนมาหนึ่งทีแล้วส่งให้แม็ก
It should be a cracking game, though.
กิน แม็กกินแม็กกินมาที่ป็อกบาโอ้ยเยอะ ยังอยู่ เอ้ย
And here's how Arsenal will line up.
โดนเลย เฮ้ยเราจะสวนแล้วล้ำหน้าหรือ เปล่าครับจังหวะนี้
Jordan Pickford begins in goal. Kyle Walker plays alongside Joe Gomez in central defence.
ล้ำอ่ะล้ำไป โอเคล้ำหน้าโอ้โหล้ำไปเยอะเลยทั้งตัว
And the tactical configuration has two players in attack from the very outset.
โอ้โห ขอบคุณมาก ไม่งั้นแย่ แล้วส่งไปที่ เอ้าแล้วให้แม็กกินไม่เป็นไร มาที่โกเมสอีกรอบ โกเมสออกไปอเล็กเตลิส
It's with Alex Telles.
แต่ลิสเอ้ยโอ้โหจี้จี้จี้มันจี้โอ้ยโดนคว้าจากเท้า
Given away by Arsenal.
เลย ไม่นะโดนบุกแล้วบายเอ้ยยังแข็งแรงโว้ย มาที่ รีสเจมส์แล้วมาที่ใครวะเอ้ยแม็กกินโดนแย่งอีกแล้วครับ
Waiting strongly, decisively.
จังหวะนี้อุ้ยสับสับ สับ
And with that, the attack fizzles out.
แล้วเปิดทิ้งออกมาตรงนี้แจ็คกิลเลตเก็บได้เกี่ยวลงมาเล่นไปที่อเลเตลีแล้วลากยิงเอ้ยลากจี้ขึ้นมา
This looks promising out wide.
ลากพาขึ้นมาพาขึ้นมาจะเข้ากรอบเขตโทษยังไม่ได้พลิกหนึ่งทีแล้วส่งไปให้ ป็อกบาส่งคืนไปแม็กกิน
Paul Pogba. McGinn.
แม็กกินแม็กกินแม็ก กินส่งไปกับโดมินิกาเบลเลวินละโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้จริงๆโอ้โห
Well, he has the measure of his man. And the goalkeeper has outdone himself with that save.
เฉียดไป อู้สุดปลายมือครับเดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าตรงนี้นะครับผมจังหวะละอูง้างด้วยซ้ายนะครับ แม็กกินข้ามหลอกไปแล้วนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูยังไม่เผลอนะครับผม นอยเออร์นี่หว่าโอเคเปิดมุมโดยแจ็คกริชเปิดไปทางกลางๆเลยแล้วกันแม่งเอ้ย มาตรงนี้
Can he deliver it with accuracy?
โดนดัก
Relatively straightforward to mop up defensively.
เอ้ยโอ้โหแล้วโดนแล้วไงโดนสวนโดนสวนเกมสวนจะมาแล้ว ยังป๊อกบับประกบมือ
He has been one of the leading lights in the competition so far, Gabriel Jesus.
แล้วทีมเขาอ่ะ player to watch เป็นแกเบรียลเจ ซุสซึ่งทีม
Well, he's such a natural finisher.
เราก็เป็นแกเบรียลเจซุสเหมือน
He has everything a good goal scorer needs: composure, technique and awareness.
กันที่มีนะแต่ว่าของเขาแรงกว่า
He will certainly need to be tightly marked today.
ของเขาเก่งกว่า ด้วย โอ้โหแล้วมาตรงนี้มา
Gabriel Jesus prepared to fire.
ตรงนี้ปิกฟอร์ดต้องออกมาคว้า เลย
Well, it wasn't quite as good as it looked when it was played over.
มาสั้นๆไปที่ แจ็คกี้เลยโดนดักได้งานงอกแล้วครับผมงานงอกแล้วสำหรับทีมอาร์เซนอล
Able to step past his man.
เอ้ยจะเฮ้
Crossed in the direction of the back post.
ยขวาดิขวาโอ้โหใครโหม่งวะเมื่อ
Well, his direction was just a little bit off.
กี้ เขา โหม่งเองนะครับเจ้าเปาโลโหม่งเองไม่เป็นไรดีแล้ว โอ้โหแม่งลุ้น ลุ้นจี้เร็วมากต้องรีบขึ้นนะแม็กกินสอยเข้าไปโดมินิคาเบิร์เลวิน
Calvert-Lewin.
ไหวไหมไหวไหมทำทางมาแล้วล้ำหน้าหรือเปล่าตรงนี้ล้ำหน้าครับผมแจ็ค
Grealish.
กิลิต
Offside, a tight one.
สวยไปไม่เป็นไร เขายังยิงไม่ได้ก็ดีแล้ว แต่เย็นเจมเฟรมพงอะไรดูชื่อไม่ทัน
Romarinho.
ไปกลับริมเส้นตัวเองไป
Declan Rice.
เข้าไป ริมเส้นสิวะ แม็กกินแม็กโอ้โหแล้วลากมาตรงนี้หลุดตรงนี้ต้อง สกัดไม่กดโอ้โห
Could be.
สุดปลายมือมาเก็บ
Can they keep it out?
เชี่ยเอ
Oh, chance taken.
้ ย
There is opportunism for you, but a disappointed goalkeeper.
โดนเลย เจ้าเปาโลอ่ะ เอาคืนลูกที่แล้วอ่ะเจ้าเปาโลอ่ะ โอ้โห ไอ้ไล่ มา เดี๋ยวดูจังหวะตรงนี้
Well, here it is again, and I feel a bit sorry for the goalkeeper because he makes a very good save to start with.
จังหวะกองหลังผมรั่วนะ ครับผม แล้วมาตรง เนี้ย เซฟได้แล้วรอบนึงแล้ว
Where are his defenders following in?
ขึ้นมาโมอีกทีครับ
It's the attackers that get there first, and it's a very good finish.
ตัวประกบก็กันไม่อยู่แล้วอ่ะตรงเนี้ยโอ้โห 1-0
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
ไม่เป็นไรเรายังแก้ทางได้ใจเย็น ค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็นนั่นนั่นนั่นไอ้จื้อมันเข้าเร็วมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเปลี่ยนแกนไปหาลีสเจม
Reece James.
ไหวเปล่าไหวเปล่าพลิกกลับแล้วส่งไปให้แกเบรียลเจซุส
On to Jesus.
ลาอูลงมาเชื่อมเกม
Jimenez.
บ็อก บา
Paul Pogba.
บ็อกบาไหว เปล่าไหวเปล่า
Arsenal move it forward with purpose and control.
โอ้ย <laughs> ยังอยู่ครับ ส่งเข้าไปลาอูลาอูลาอูโดนประกบส่งเข้าไปโดมินิกโดมินิกหลุดตรงนี้ยิงโอ้โหยังไม่ได้อีกเหรอ
Raul Jimenez. Calvert-Lewin. Wonderful goalkeeping from Manuel Neuer.
นอยเออร์แม่งเหนียวเกิน ดักตรงนี้ดักตรงนี้ไหวหรือเปล่าบอลยัง ไม่ออกหลังด้วย
Manuel Neuer.
เก็บตรงนี้ได้หรือเปล่าอุ้ย ตรงนี้แย่ง
Good work to win the ball back high up the pitch.
ได้แล้วเรียบร้อยเลยครับแกเบียวเจสุด
Oh, incredible save, and he snuffed out the danger.
ตำแหน่งดีมากตำแหน่งดีแบบดีเลยอะ เก็บกองหลังไว้กองหลังไปแม็กกินมาเรียบร้อยครับ
Andrew Robertson. And the quality of pass needs to be a bit better.
ผมอยู่พอดี อยู่พอดีตรงนี้ก็ส่งขึ้นมาให้แกเบรียลเจซุส
Looking confident with the ball at his feet.
แกเบรียลเจซุสมาลาอูโล่งๆยิงตรงนี้
And the keeper more than equal to it.
นอยเออร์ยัง ปัดไว้ได้ ครับ ยังตีเสมอไม่ได้ครับตอนนี้แก แฮมมอเตอร์เริ่ม เซ็งแล้วนะครับ เริ่มกระตุ้นลูกทีมแล้วโหแล้วปัดด้วยมือซ้ายอ่ะ มือแข็งแรงมากอ่ะโอ้โหได้เตะมุมครับโดยแจ็คกริลิชอีกรอบ เปิดเข้ามาตรงกลางไป ตรงนี้แล้วขึ้นมงโดนมง
Played over.
สกัดออกมาได้
Not too fussy in clearing his lines.
แล้วเก็บได้ไหมแล้วแถว2เป็น อีกทีมหนึ่งที่เก็บได้นะครับ
Well, there it is. The hosts haven't had that much of the ball, but their attacking play has been really incisive.
ตรงนี้ ก็ไล่กันมาไล่กันมานะฮะ โอ้
It's been a really good display from them so far.
โห โอ้ โหเอาเราสกัดกันเอง ม้วนมาตรงนี้เหรอ แล้วตัดเข้าในมาตรงนี้แม็กกินยังอยู่ในทางลีสเจมครับ
Romarinho. An inability to keep hold of the ball there.
โอ้โหแล้วแดดแยงตาแม็กกินยังแก้ออกมาได้ แล้วไปที่ราอูหลุดมาตรงนี้ยังมีตัวประกบอีก 2ได้อยู่ม้วนออกมาแล้วส่งให้โดมินิก
Raul Jimenez. Calvert-Lewin.
เบิ้ลให้ เบิ้ล ลงตรงนี้แล้วก็โหม่
Delivered into the box. Well, no luck in terms of finding the target.
งหลุด กรอบไปอย่าง น่าเสียดายครับผมลีสเจมตรงนี้ เดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าตรงนี้อีกแล้วลีสเจมได้ขึ้นโหม่งเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าบอลโดนบางเกินไปนะครับ ออกกรอบประตูไปอย่างน่าเสียดายฮะเป็นลูกตั้งแต่จากประตู ยังไม่เริ่มนะ รออะไรกันอยู่ไม่รู้อ๋อแล้วส่งมาตรงนี้ครับผมเรียบร้อยเลยเราแล้วเข้ามายังไม่ทันสักตัว
Romarinho.
โรมารินโญ่
Gabriel Jesus.
ไอ้ยะ นี่ก็มีเกเบรียลแล้วก็มีเกเบรียลไงส่ง มาตรงนี้
Well, he saw the situation developing.
ส่งมาให้กับปิกฟอร์ดส่งคืนก่อนแล้วตั้งเกมกันใหม่นะฮะโอ้โหแล้วประกบ2ก็ยังหลุดมาได้ฮะ บอลมาถึงแม็กกินส่งไปให้แจ็คกริลิช
Jack Grealish.
เบิ้ลเส้นตรงนี้สวยฮะกับโดมิ
And he's beaten him here.
นิกลากมา เอง แล้วเปิดมาตรงนี้ได้
Gabriel Jesus prepared to fire.
ซ้ำแล้วยังบอลยังคลุกคลิก
Couldn't quite hang on.
ขึ้นโอ้ไม่ทันนะครับ
Well, able to survive that attacking push.
เป็นบอลของอีกทีม ทันที แล้วตามประกบไม่ทัน
Can they hit on the break?
ตอนนี้ลากจีขึ้นมาอีกแล้วครับ แล้วกองหลังเริ่มถอยมาไม่ทันแน่ๆ
Dempsey. The inside route looks promising.
จะยิงหรือจะผ่านเองยิงเองครับตรงนี้
Well, it was such a fluent attack, but they couldn't apply that finishing touch.
โอ้ ข้ามคานไป ไกลเลยครับ
Well, not the finish he was looking for, but there's another example of their ability on the counter-attack.
เดี๋ยวดู จังหวะภาพช้าตรงนี้นะจังหวะลากจี้เข้ามาแล้ว ได้ยิงเองนะครับแต่ว่าเหินไปหน่อย ยังมีโอกาสอีกเยอะครับผม ตอนนี้ก็เป็นของ อาร์เซนอลไปก่อน บอลอยู่ที่ คาร์วอลเกอร์
Are getting close to the half-time break, and the visitors find themselves behind.
โกเมสโดน ใส่ตรงนี้ ยังไง ครับเอา
Stuart, what have you made of this?
ฟาวเลย
Well, it's been a fairly even first half so far, but they haven't shown enough creativity, particularly in midfield, where there's been too many negative passes.
มีเคลียร์ แล้วครับ กรรมการเดินมาเตือนแล้ว เรียกมาคุยนะต้อง เรียกมาคุยแล้วนะครับจังหวะตรง นี้
If they can get the ball into the front areas that little bit quicker, I think they'll get back into this.
แล้ว เหลืองเลยครับผม อิโตะ นะฮะ จุนยะอิโตะ จังหวะที่ไป
Well, the card is out, and it's yellow.
Yeah, it's clumsy and it's late.
สกัดตรงนี้นะครับ
Definitely a yellow card.
เรียบร้อยเลยสำหรับใบเหลืองแรกของเกมนี้มาแล้วนะครับผม ถ้าได้เป็นฟรีคิกมา เอเซฟอร์จูน่าโหชื่อทีมตั้งซา
John McGinn.
มาแม็กกินออก
Well, they're sitting ever deeper.
มาแจ็คกีลิ ตพลิกมาโดมินิกโดนยังอยู่แล้วอเล็กเตลิส
Calvert-Lewin. And it crossed the byline, a goal kick as a result.
เปิดออกเองครับ เมาครับเมา ผิดเท้าไปหน่อยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ บอลก็เลยออกหลังประตูไปเลย เป็นลูกตั้งเตะจากประตู
And the electronic board delivers the news.
และยังเก็บได้โย
2 minutes of stoppage time.
คายวอลเกอร์รีสเจมส์ไปที่ ราอูฮิเมเนสแล้วปืนตรงนี้ไม่ดีครับเป็นบอลของ
Jimenez.
Essential แล้ว เอสเซฟอร์จูน่าทันทีเลยแล้วทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีหมดลงแล้วครับผมเป็น
So the whistle then.
เจ้าบ้านนะครับผมเปิดบ้านนำ
We're at the halfway stage in this match.
ประตูไปก่อน1-0นะครับ เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังครับว่า ทีมเยือนจะได้สัก
Well, he's been the standout for his side so far, don't you think, Stuart?
ประตูไหมนะครับผม นี่เป็นคนทำประตู แรกของเกมนี้ได้นะครับผมเจ้าเปาโล
Well, it was certainly a good first 45 minutes for the lad. Obviously, he got his goal to put them in front, but he's looked lively through.
ไปดูกันเลยครับครึ่งหลังกำลังจะเริ่มนะครับ
So into the second half, and Arsenal with a bit of work ahead of them.
บอลเคลียร์ แล้ว บอลอยู่ที่ ราอูฮิเมเนส ส่งออกมาให้กับ แกเบรียลเจซุสยิงจี้เข้าไปเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้เลี้ยงจี้ถอยมาก่อนนะบอลอยู่ที่ก่อนจอห์นแม็กกิน
Walker.
ยังขึ้นเกมไม่ได้
Gomez now.
ค่อยๆพากันไปครับผมอาร์เซนอลตรงนี้นะครับ
McGinn.
เนื่องจากการโดนประกบ ตรงนี้นั้นค่อนข้างอันตรายนะเพราะ
Paul Pogba.
ฉะนั้นต้องค่อยๆเข้าทำอย่างใจเย็นนะครับ
Now with Jimenez.
แล้วหลุดตรงนี้ มาได้ยิงโอ้ขวาจากเท้า
Oh, fancy footwork.
ครับ
Well, just the tackle that was needed.
ไม่ได้บุกไม่ได้ยิงนะครับจังหวะจบตรงนี้
Can they do something positive on the counter-attack?
แล้วเปิดบอลมาตรง นี้แล้วสวยด้วยครับแล้วจับตรง
Oh, could be a chance.
นี้โอ้โหสุดปลายมืออีกแล้วครับ
Oh, it was there for him, but unable to find the target.
Well, he certainly went for power, but the accuracy just wasn't there.
แต่ ว่าบอลไม่โดนนะเหินข้ามคานออกไปเป็นตั้ง เตะจากประตูโดยจอร์แดนปิกฟอร์ด
He should have scored that.
จอร์แดนปิกฟอร์ดเปิดมาริสเจมส์เข้าไปจอห์นแม็ก กิน
John McGinn.
ออกมา วอลเกอร์
It's with Alex Telles.
โกเมส ไปอเล็กเซลิสแล้วเข้า มาโดมินิกม้วนทีหนึ่งแล้วก็ออกไปที่อเล็ก
And now Dominic Calvert-Lewin.
ต่อแล้วกลับเข้ามาที่ปอป็อกบา
Moving into the advanced position.
หลุดตรงนี้แล้วยิง
Gives it a go.
แล้วตรง ตัวพอดีครับยังไม่ได้ประตูตามตีเสมอนะ
And denied by the keeper. Impressive.
แล้วนอยเออร์เปิดออกมาตรงนี้ แล้วโกเมสเก็บได้ปอป็อกบา ลากเลี้ยงขึ้นมาเองเลยครับมีพื้นที่โอ้แล้วพลิกตรงนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะครับติด
Calvert-Lewin. Well, it's Punk's turn now.
โอ้โห ลากมันลากเก่งจริงๆแล้วแดดแยงตาจังวะ
Now can they counter clinically?
โอ้โห โอ้โห แล้ว จังหวะหลุดมาตรงนี้อีกแล้วครับมาอีกแล้ว
All hands on deck. Could be!
ดีดซ้าย ก้อยตรงนี้ก็
And the keeper making sure that there were no scraps to feed on for the attackers.
ยังไม่พ้นมือปิกฟอร์ดล่ะครับ บอลอยู่ที่อเล็กซ์เตลิสยังขึ้นไม่ได้นะ ต้องย้อนกันมาก่อนแล้วก็ไปที่จอห์นแม็กกินโดนจิ้มตรงนี้ยังไม่ว่าอะไรนะ
McGinn.
บอลจิ้มที่บอลนะครับแล้ว แกเบี้ยวเจซุสโดนสกัดหลังตรงนี้เหลือง
Bad challenge, and now it's up to the referee in terms of what to do next.
แน่นอนครับผม ดิแคนไลท์โดนนะ ครับ
And the yellow card for that, Stuart.
And he's going to have to be careful now. That was a silly challenge.
ทีมชาติบราซิลครับ โดนทีมชาติอังกฤษสอยหลังไปแล้วนะครับผมแล้วมีการเปลี่ยนตัวครับผมเ
Substitution then.
ปลี่ยนเอาอิโตออก
Let's see how it affects the match.
แล้วเป็น เดียบี้เข้านะครับ ตรงนี้จังหวะได้ฟรีคิกของ ทีมเยือนนะครับผมเราก็ <laughs> ที่เราซ้อมเมื่อกี้เอามาใช้เลย เราปัดตรงนี้เราโห เอ้
Well, no way to put a positive spin on that one.
ย
Disappointing.
Well, I don't think he'll be on the next free kick, will he?
ผู้บรรยาย อังกฤษได้บอก disappointing เลยน่าผิดหวังมากนะครับ
That wasn't good at all.
คนเล่นก็ผิดหวังคือกันละแหม เปิดบอลมาตรงนี้ แล้วแถว2 เก็บได้ต่อเลยครับผมอีกทีมหนึ่งแล้วเจ้าบ้านเริ่มจะบุกอีกแล้วครับผม
30 minutes to go then. Jesus.
แกเบียเจสุดลาก หลบมาตรงนี้แล้วยังไม่พ้นลี
Well, a decent position for Pikes to be in.
เจมฮะลีเจมดักไว้ได้
Nicely timed tackle.
โดมินิกคาร์บอดิวินม้วนหลบมาตรงนี้หนึ่งทีแล้วลากขึ้นมานะครับ
Good technique displayed.
ยังไม่ได้ ก็ส่งไปให้ลาอูอิเมเนสกิเมเนสตรงนี้โล่งๆแล้ว
Raul Jimenez. And quite simply wide of the target.
ยิงออกไปเองเลยครับตรงนี้ ต้องทำการเปลี่ยนตัวเอากองหน้าทรงพลังมาแล้วครับผมตรงนี้เข้าด้วยขวาแล้วเบี่ยงออกไปเลยครับ บอลมันเลี้ยวออกนะครับ
And time for the change now.
To be replaced by number 19, Anthony Martial.
เริ่มบุกเต็มที่แล้วนะครับสำหรับทางอาร์เซนอลนะครับ แล้วตรงนี้บอลดูด ลงได้แล้ว
Good vision. Can he get onto this?
มาอีก แล้วครับ เกมบุกมาอีกแล้วโบกอีกแล้วเริ่มเด้งตรงคานพอดี
And woodwork rather than net on that occasion, Stuart.
โอ้โห เข้าสามเหลี่ยม
Well, you can see the relief from the keeper.
แล้วเด้งออก ครับดูจังหวะภาพช้าตรงนี้
He thought that was going in.
ฮะ
I certainly did.
ตัวสำรองนั้นลงมาแล้วได้ยิงแล้วโดนเสา แล้วเด้งออกนะครับ จังหวะพิกฟอร์ดได้มาแล้วแต่มาไม่ทันนะครับแต่ว่าเสายังช่วยไว้ได้ ก็ถือว่าโชคดีไปนะสำหรับลูกนี้ยังไม่ได้นำ 2-0 ไม่งั้นยากเลยนะครับเกมนี้ แล้วมาตรงนี้ครับลีเจมส์แล้วจอห์นแม็ กกินไม่ดีครับโดนแย่งมาตรงนี้แล้ว
Really getting stuck in. Oh, breezing past him.
ดักแล้ว ยังไงแล้วยังสกัดไว้ได้ครับผม
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
เอ้ยโอ้โหประกบกันถึงเนื้อถึงตัวจริงๆครับ บอลมาที่โดมินิกคาเวอร์เลวินแล้วยาวไปให้ลา
Raul Jimenez.
อูโดนเกี่ยวข้าง หลังนะแล้วโดนที่บอลด้วยไม่ได้ฟาวล์นะครับ
Very quick thinking there.
แล้วตรงนี้ลากมาแล้วจอห์นสโตนโยนยาวขึ้นมาแล้วโยนตรงนี้แล้วโดนดักไปได้
Declan Rice.
ไงครับ
And unable to keep the ball.
แม็กเกตเอ้ยเบาไปนะ แล้วโอ้โหเข้าทางป๊อกบ้าพอดี ก็ผ่าขึ้นไปเลยฮะ โอ้โหแล้วพลังน้อยแล้วนะฮะ
And into the last 20 minutes.
เอ้ย แล้วยังมีตัว ซ้อนนะ
And Arsenal now find themselves in potentially a dangerous position.
ไปที่แจ็คกีลิต โดนจิ้ม ออก
He read the situation defensively and did his job.
ยัง ได้ บอลยังไม่ออกครับคุกคีหน้า
Succeeded in keeping it in play.
ประตู บอลมาที่มานูเอลนอยเออร์เปิดออกมาตรงนี้แล้วโหม่งเข้าไปมีตั้งขึ้นมาอีกซ้ำอีกที
He's very adept at protecting the ball.
หนึ่ง ยังเหนียวกันอยู่นะครับแล้วป๊อกบ้าตรงนี้ใช้จังหวะตัวเหนียวตัวใหญ่นะครับสกัดบอลมาได้แล้วลีเจมส์เปิดไม่ดีครับโดนสวนอีกแล้วครับ
Unable to keep the ball.
อาร์เซนอลแมตช์นี้โดนสวนอีกแล้วโอ้สกัดไม่อยู่
Dempsey.
แล้วเข้ามาตรงนี้โอ้โหซัด
It's with Romarinho.
เองเลยฮะแต่ไกล
Well, he didn't catch it badly, but certainly questions to be asked about the lack of accuracy there.
ออกไปเลยนะเปลี่ยนเป็นวอลเวเด้ดีกว่า ต้องการกองกลางตัวรุกแล้ว ล่ะนะครับ
Substitution time it is here.
ใช่ป่ะ <laughs> วอลเวเด้ในตัวรุกป่ะวะ คนเขาจะอ่านบอลเบอร์เดอร์กันนะแต่ผมอ่านบอลเบอร์เดอร์
This could be dangerous.
เอ้ยวอลเกอร์มาตรงนี้ แล้วลงมาจอห์นแม็กกิน มาถึงได้สัมผัสบอลเลยไหมสำหรับ
Jimenez.
เอ้ยบอลเบอร์เดอร์ของ เราแล้วบอลหลุดจากเท้าตรงนี้
Good tackle.
ต้องตามไปอีกแล้วครับผม โอ้ย
Oh, that's a pass of high quality.
เข้าชาร์จงั้นยังได้อยู่นะครับ แล้วเปิดตรงนี้เลยหมด นะครับอเล็กซ์เซลิสเลยมาเก็บไว้ได้
Decent cross, but nobody in the vicinity.
แต่ว่าพลังปีกซ้ายเราก็ลดลงเยอะแล้วนะครับ หมดหลอดแล้ว จอห์นแม็กกิน
McGinn.
แม็กกินมาตรงนี้อเล็กซ์ เลนซันครับ
Anthony Martial.
แซคเคียวมาร์คซิยาวมาที่ราอูฮิเม เนสเอ้ยโดนจิ้มที่
They are making headway, but really they need a goal with time not on their side.
เท้าแล้วยังได้ อยู่ครับผม อุ้ย เอ้ยแล้ว ล้ำหน้าไปแล้วครับเกเบรียลเจซุส
And the flag is up, offside.
Well, that's just a lack of awareness.
แล้วเปลี่ยน เป็นบาโลเตลลี่เลยครับผม
He was clearly in an offside position.
เป็นกองหน้าพลังเยอะนะครับตอนนี้
And the substitution will occur now.
ผู้มาเยือนนี้ก็ เล่นเกมรับเต็มที่เลยครับ กองหลังก็มีสมาธิมากขึ้นหลังจากที่เสียประตูแรกไปนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ยังไม่ได้ประตูตามเสมอแม้จะมีโอกาสมากเยอะแล้วมากแล้วก็ตามนะครับ แล้วบอล
Andrew Robertson.
ยัง แอนดรูโรเบอร์สัน
Now with Jesus.
มาตรงนี้ เจซุสประกบเจซุสไหมล่ะเมื่อกี้
Romarinho.
เอ้ยยังได้ อยู่นะเขาน่ะ
Oh, good-looking run.
เขายังได้อยู่แล้วเสร็จเลยวอลเกอร์
Well, these fans have been brilliant.
เก็บได้แล้วไป
Just listen to the noise inside the stadium.
ที่แจ็คกีลิตแจ็คกีลิต มาที่มา
Surely this will inspire the players to hang on.
ร์คซียาว
What a noise we've got.
เอ้ยโดนสกัดตรงนี้ จังหวะจะส่งนะแต่ส่งไม่ออก
Well-timed tackle.
แล้วซ้ำเลย
Has eyes for goal. The keeper diving magnificently to make sure he got there.
ปิกฟอร์ดเซฟ ทั้งตัวนะ ครับ
Another goal from this corner would in all likelihood secure victory.
ดูจังหวะนี้ครับขึ้นมาแล้ว ยิงนะครับ ยังไม่ได้ยิงนะ เวลตี้เข้าแทนเจ้าเปาโลนะผู้ทำประตู 1-0 ให้กับทางเอสเซนฟอร์จูน่า ถือว่ามีโอกาสหลังจากที่ทำประตูแล้วเนี่ยน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับคนที่ลงมาใหม่
And the short option preferred.
เอ้ย แล้วเปิดมาตรงนี้
And a decent delivery.
โอ้ โหเบา
No problems for the keeper.
นะครับเข้ามือผู้รักษาประตู ออกมาที่ลิสเจมส์หลบไปทีนึงแล้วเปิดเข้าในมา
McGinn.
เว้ยแม็กกี้หลบ ได้อะ
Well, no let up, plenty of pressure.
ยังเหนียวยังเหนียวยังเหนียววอลเวเร่
The referee's verdict is 3 additional minutes.
ไปที่บาลอเตลี่ คืนก่อน
They've got to be really mindful of the time situation,
ทดเวลา 3 นาที แม็กกินลากขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้จบครับ
attacking though they might be. Keeping the opposition at bay with that splendid challenge.
แล้วโอ้โหเราจะโดนสวนตรงนี้ยังไงครับรั่วแล้วครับ
Gabriel Jesus.
ไม่ล้ำด้วยไม่ล้ำด้วยแล้วโดนแซะจากข้างหลังกรรมการไม่ว่าอะไรครับ อีกทีนึง
He successfully got past him.
ยังมาได้อีก ยังมาได้อีกยังมาได้และตรงนี้ก็โดนเคลียร์ทิ้งออกมาแล้วหมดเวลาครับ
Verratti. Danger averted.
ผม
And that is going to be That. Well, a tale of woe in terms of the scoreline as far as the visitors are concerned here.
จบการ แข่งขันนะครับเอเซ นฟอร์จูน่าเอาชนะส โตรสเบิร์ก SC ไปได้นะ ครับ 1-0 นะครับ
Well, Derek, certainly not their best performance, was it?
ทำประตูโดย เจ้าเปา โลนะครับ
Just a little bit off the pace for me, and obviously a disappointing result.
แล้วก็นี่ครับผม
But the key thing is they bounce back now and they can't afford a repeat performance.
super save หลายครั้งเลย สำหรับ นอยเออร์ในวันนี้นะครับ
Well, I don't think, Stuart, anyone can really quibble about what he put into the game.
Well, he gave them a really hard time, didn't he?
คือ
His speed of thought was excellent, and he took the winning goal so well.
จะให้ ผมมานั่งวิเคราะห์ใช่ไหม คือสิ่งที่ผมต้องทำคือหนึ่ง
And crossed in the direction of the back post.
ต้องไปแบบ ลงทุนอะเอาตัวเก่งๆมาให้ได้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่าดูจากการเล่นแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ดีที่สุดแต่มันก็ไม่ได้แย่ แล้วมันก็ยังแบบ ยังได้ยังกันประตูที่2ได้อะถือว่าเก่งมากนะ ก็ถ้ามีตัวดีๆ ก็สามารถที่จะเอาชนะได้อยู่นะครับผม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วถ้าภาพมันกระตุกยังไงเนี่ยต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเราอัดแบบ กระชั้นชิดแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบฉุกเฉินอ่ะอยู่ๆก็อยากอัดนะครับ ก็จัดมาเลยนะฮะ ซึ่ง คุณภาพของอุปกรณ์นี้ยังไม่ได้เช็คเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ถ้ามันกระตุกยังไงต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ อย่าลืมที่จะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ โอเคหมดแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย